13รายรวมไปถึงเด็กสตรีและคนชารารวมทั้งทรัพย์สินของพี่น้องประชาชนเสียหายอย่างใหญ่หลวงถือเป็นอัชยากรรมสงครามขั้นรุนแรงซึ่งเมื่อวานนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงการต่างประเทศได้ชี้แจงข้อเท็จจริงกับเลขาธิการสหรประชาชาติและรัฐบาลได้มีหนังสือถึงคณะมนตรีความมั่นคงแห่งสารประชาชาติเพื่อชี้แจงข้อเท็จจริงประนามการโจมตีโดยไม่เลือกเป้าหมาย โดยเฉพาะอย่างยิ่งต่อประชาชนผู้บริสุทธิ์รวมทั้งขอเชิญชวนให้ประชาคมโลกร่วมประนามการกระทำอันไร้มนุษยธรรมนี้รัฐบาลขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งต่อการสูญเสียของพี่น้องประชาชนทุกท่านและขอยืนยันว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมารัฐบาลกองทัพและหน่วยราชการทุกหน่วยไม่ได้นิ่งนอนใจแม้แต่น้อยนับแต่เสียงจากกระบอกปืนนัดแรกดังขึ้น กองทัพไทยได้มีการตอบโต้โดยจำกัดวงอยู่เฉพาะเป้าหมายทางการทหารของกัมพูชาบนหลักการปกป้องตนเองตามกฎหมายระหว่างประเทศโดยได้ทำลายฐานที่มั่นทางการทหารของกัมพูชาขณะนี้เราได้มีการจัดการอพยพผู้คนที่ได้รับผลกระทบออกจากพื้นที่นับแสนคนและรัฐบ,บาลได้กำหนดหลักเกณฑ์ในการเยียวยาครอบครัวผ,ผู้เสียชีวิตทั้งทหารและพลเรือน รายละหนึ่งล้านบาททุกพลภาพเจ็ดแสนบาทผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสสองแสนบาทผู้ได้รับบาดเจ็บมากหนึ่งแสนบาทและได้ประสานสายการบินทุกสายในการจัดเที่ยวบินพิเศษเพื่อรับคนไทยกลับบ้านอย่างปลอดภัยรวมถึงการดูแลกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บอย่างเต็มที่โดยในวันพรุ่งนี้รัฐมนตรีจะลงพื้นที่ครอบคุมสี่จังหวัดได้แก่จังหวัดอุบลราชธานี จังหวัดศรีสะเกดจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดบุรีรัมย์เพื่อไปสร้างความเชื่อมั่นว่าพี่น้องประชาชนในพื้นที่จะมีความปลอดภัยและช่วยดูแลเพื่อสร้างขวัญกำลังใจให้พี่ช้องเพืให้พี่น้องในพื้นที่สถานการณ์ช่วงเวลานี้เป็นช่วงเวลาที่คนไทยทุกคนต้องรวมทุกคนในการปกป้องอธิปไตยและประชาชนในพื้นที่ให้มีความปลอดภัย ผมขอเน้นย้ำว่าเหตุการณ์นี้ไม่ใช่ความขัดแย้งในระดับประชาชนทั้งสองประเทศไม่ใช่การประกาศสงครามแต่เป็นการประทะกันตามแนวชายแดนเพื่อปกป้องอธิปไตยและตอบโต้ผู้ลุกร้านท้ายที่สุดนี้